สวัสดีครับผมนักกายภาพบำบัดว่าที่ร้อยตรีอรรถพร มงคลภัทรสุข วันนี้เราจะมาพูดถึงในเรื่องของการดูแลตนเองเมื่อเกิดการบาดเจ็บจากการออกกำลังกาย หลายคนเชื่อว่าการออกกำลังกายหรือเล่นกีฬาเนี่ยเป็นผลดีต่อร่างกายใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการดูแลสุขภาพ ดูแลหุ่นหรือการลดน้ำหนักล้วนแล้วแต่ดีต่อสุขภาพทุกคนทั้งนั้นเลย แต่จะไม่ดีก็ต่อเมื่อเราเล่นจนเกิดการบาดเจ็บ หรือมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นในขณะที่เราออกกำลังกาย แล้วทีนี้เราจะดูแลตัวเองยังไง วันนี้คลิปนี้เราจะมีคำตอบมาให้ทุกท่านได้รับชมและเป็นสาระดีๆให้ทุกท่านไปปฏิบัติตาม เมื่อพูดถึงสาเหตุของการบาดเจ็บจากการออกกำลังกายหรือเล่นกีฬา เราจะแบ่งได้เป็นอยู่ 2 ประเภทด้วยกัน 1. การบาดเจ็บจากการมีแรงปะทะหรือมีการกระชากหรือมีการเคลื่อนไหวเร็วๆ จะส่งผลทำให้เกิดการบาดเจ็บในส่วนต่างๆของร่างกายนั้นๆ อาทิเช่น กีฬาประเภทฟุตบอล บาสเกตบอล แบดมินตัน เทนนิส เป็นต้น ซึ่งจะทำให้เกิดการบาดเจ็บในส่วนที่เราต้องใช้งานบ่อยๆ ส่วนการบาดเจ็บแบบที่ 2 ที่มักพบก็คือเกิดจากการใช้ต่อเนื่องเป็นเวลานานๆ อาทิเช่น นักวิ่ง วิ่งเกินกว่าร่างกายเรารับได้ วิ่งมาราธอน 42 กิโล 21 กิโล หรือ 10 กิโล จากความสามารถของร่างกายเราเนี่ยอาจจะรับไม่ได้ในระยะที่มากเกินไป หรือการเล่นเวทที่ว่าต่อเนื่องอยู่ตลอดเวลา ก็จะส่งผลทำให้เกิดการบาดเจ็บจากการใช้นานๆ หรือที่เรียกว่า overuse ได้ครับ เมื่อเกิดการบาดเจ็บเกิดขึ้น สิ่งที่เราต้องทำตอนแรกเลย นั่นก็คือการประเมินตนเองเบื้องต้น ถ้าพบว่ามีแผลถลอกมีเลือดออก หรือมีบวมมาก ลงน้ำหนักไม่ได้ ขยับไม่ได้ ผมแนะนำว่าให้ไปพบแพทย์ เพื่อทำการวินิจฉัยที่ถูกต้อง อาจจะเป็นกระดูกหักหรือเปล่า กระดูกร้าวหรือเปล่า แล้วก็จะได้ทำแผลให้เรียบร้อยนะครับ จะได้ป้องกันไม่ให้มีอาการแทรกซ้อนตามมา แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีอาการดังกล่าว อาจจะมีแค่ปวดบวม แดง ร้อน อันนี้เราจะเข้าในสู่การปฐมพยาบาลเบื้องต้น ด้วยหลักการที่เรียกว่า P.R.I.C.E ซึ่งหลักการของ P.R.I.C.E มีอะไรบ้าง เรามารับชมพร้อมกันเลยครับ เมื่อพูดถึงหลักการของ P.R.I.C.E จะประกอบไปด้วย P R I C E P ตัวแรกคือ protection protection คือการปกป้องหรือป้องกันจุดที่มีการบาดเจ็บไม่ให้มีการบาดเจ็บซ้ำโดยที่เราอาจจะใช้ support หรือเฝือกอ่อน หรือตัวไม้ค้ำยันหรือไม้พยุงก็ได้เพื่อลดแรงกระแทกลดการใช้งาน กับบริเวณที่มีการบาดเจ็บจะได้ไม่มีการบาดเจ็บซ้ำเพิ่มมากขึ้น ส่วนตัวที่ 2 R คือ rest rest ก็คือการพักผ่อนหยุดการใช้งานในส่วนของบริเวณที่บาดเจ็บนั้นๆจะเป็นการนอนพักผ่อนยาวไปเลยก็ได้หรือเลี่ยงการใช้งานจุดนั้นไปเลยก็ได้นั่นก็คือการ rest ของจุดที่มีการบาดเจ็บ ตัวที่ 3 I หรือ ice คือการใช้ความเย็นเข้าประคบตรงจุดที่มีการบาดเจ็บเกิดขึ้น เราจะใช้น้ำแข็งใส่ถุงใส่น้ำไปส่วนหนึ่งเพื่อให้มีความเย็นเกิดขึ้นหรือจะใช้แผ่นเจลสีฟ้าที่เขาแช่ตู้เย็นแล้วก็เอาผ้าห่อประคบตรงจุดที่มีการบาดเจ็บก็ได้ใช้ประคบไว้ประมาณ 10-15 นาที ตรงจุดนี้ต้องระวังและต้องแนะนำนิดนึงว่าเราอย่าใช้ความร้อนหรือความอุ่นในการที่จะประคบตรงจุดที่มีการบาดเจ็บเพราะจะทำให้บริเวณนั้นเนี่ยมีอาการบวมเกิดขึ้นและจะส่งผลทำให้การรักษาเป็นไปได้อย่างช้าลง ส่วนตัวที่ 4 C หรือ compression compression ก็คือการใช้ผ้ายืดในการพันส่วนปลายของบริเวณที่มีการบาดเจ็บอาทิเช่นเมื่อเราเกิดข้อเท้าพลิก เราก็ประคบเย็นที่บริเวณที่ข้อเท้าแล้วเราก็จะใช้ผ้ายืดเนี่ยพันที่บริเวณส่วนปลายก่อน บีบไล่มาจากปลายเท้าจนถึงข้อเท้าจนถึงต้นขา เพื่อเป็นการไล่เลือดจากส่วนปลายกลับเข้าสู่ลำตัวหรือหัวใจส่วนตัวที่ 5 E หรือ elevation E ก็คือการยกให้ตำแหน่งที่มีการ บาดเจ็บหรือมีการประคบเย็นอยู่เนี่ยให้สูงกว่าระดับหัวใจ เพื่อเป็นการช่วยให้เลือดเนี่ยไหลจากส่วนปลายกลับเข้าสู่หัวใจมากขึ้นจบไปแล้วนะครับสำหรับการดูแลตนเองด้วยวิธีการที่เรียกว่า P.R.I.C.E เพื่อเป็นการทบทวนอีกรอบหนึ่ง P.R.I.C.E ประกอบไปด้วย P R I C E Pre Protection ปกป้องป้องกันเราจะใช้ Support ก็ได้ R คือ Rest ก็คือเราหลีกเลี่ยงการลงน้ำหนักหรือนอนพักไปเลย I คือ Ice ใช้ความเย็นประคบ 10-15 นาทีเราไม่ใช้น้ำอุ่นนะครับ C คือ Compression เราใช้ผ้าพัน bandage ผ้ายืดพันที่ปลายเท้าหรือปลายมือ E elevation คือการยกส่วนที่มีการบาดเจ็บให้สูงกว่าระดับหัวใจเพื่อเป็นการดันให้เลือดจากส่วนปลายกลับเข้าสู่หัวใจได้ง่ายขึ้น ด้วยหลักการของ 5 ข้อนี้เราจะใช้ในช่วง 48 ชั่วโมงแรกหลังจากการบาดเจ็บ ถ้าเกิดหลังจากนั้นเราให้ประเมินดูอีกทีหนึ่งว่ายังมีอาการปวดบวมแดงร้อนอยู่หรือไม่ ถ้าเกิดว่าผ่านไป 48 ชั่วโมงอาการยังไม่ดีขึ้นเลย ผมแนะนำว่าให้ไปพบแพทย์หรือพบนักกายภาพบำบัดเพื่อทำการรักษาและวินิจฉัยที่ถูกต้องครับ สำหรับเนื้อหาความรู้และสาระดีๆในวันนี้ ผมก็หวังว่าทุกท่านจะนำไปปฏิบัติ และดูแลตนเองได้เมื่อเกิดการบาดเจ็บจากการออกกำลังกายหรือเล่นกีฬานะครับ หรือท่านสามารถนำคลิปนี้ไปส่งต่อให้กับคนที่ท่านรู้จักหรือคนที่ท่านรัก เมื่อเกิดการบาดเจ็บจากการออกกำลังกาย จะได้ดูแลตนเองเบื้องต้นได้ ในคลิปถัดไปจะมีความรู้ดีๆ สาระดีๆอะไร มาส่งมอบให้ท่าน โปรดติดตามในคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ